กลับมาพบกันเหมือนเดิมแล้วนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ YouTube ช่อง Pacharapapon กับช่วง เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงศ์วงศ์สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมดิน Pacharapapon นะครับก็ห่างหายไปสองวันหลังจากที่ละครจบนะครับแต่วันนี้กลับมาแล้วนะครับก็ชวนมาคุยกันนะครับแสดงความคิดเห็นกันหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า ปองหายไปไหนป้าปองหายไปไหนล่ะไม่ได้เห็นเลย นะครับซึ่งถ้าเราไปดูในละครเนี่ยนะครับเราจะเห็นปองครั้งสุดท้ายก็คือในตอนที่หกสิบเอ็ด มีการใส่ดวงตาตอนนั้นปองยังอยู่นะได้ใส่ดีใจออกมาจากถ้ำตอนที่มาอยู่เรือนของคุณเท้าเนี่ยนะครับก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นของปองด้วยนะครับที่พูดกับรถเสนว่าแบบเนี่ยสิบปีที่แบบ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้แบบถูกควักดวงตาไปไม่ได้มีดวงตามองไม่เห็นมองไม่เห็นขออภัยด้วย ก็มีการแบบ แสดงความเห็นด้วยของปองแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ ไม่ได้เห็นแล้วแต่ในละครก็ไม่ได้ว่าหายไปเลยเขาก็กล่าวถึงก็คือมีการเล่าว่าปองเนี่ยป่วย นะครับป่วย จดมาเหมือนกับว่าเหมือนกับแต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นคือเขาคงแบบไปนอนพักแล้วก็มีการพูดว่าแบบเนี่ยอยู่ในถ้ำต้องนานไม่ป่วยออกมาป่วยนะพอจะสุขสบายก็แบบดันมาแบบป่วยมีไข้อะไรเงี้ยแต่อาการเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ มีการพูดถึงตอนที่อาจจะเข้าเข้าไปแบบ ไปให้ท้าวรถสิทธิ์เห็นอีกทีนึงแล้วก็มีการเจิมอ่ะ น่ะไม่เห็นละแต่ว่าคนที่ไปเจิมเนี่ยนะครับถ้าเรากอภาพดูดีๆนะครับไม่ใช่ปองแต่ว่าคนนี้เนี่ยภาพนี้นะครับก็คือน้องอเล็กซานดาอเล็กซองดาเลอมีนะครับน้องดาด้าที่เคยเป็นนางเสือสมิงอ่ะอ่าแต่ว่าเขามาใส่ชุดปอง นะครับ ก็สรุปปองหายไปตั้งแต่ตอนที่หกสิบเอ็ดช่วงช่วงประมาณกลางๆอ่ะ อืมก็คือในละครบอกว่าป่วย อันนี้คือในละครก่อนนะป่วยอ่ะเจิมก็เหมือนแบบใช้คนอื่น แต่ว่าหลังจากเจิมไปแล้วอ่ะคือเราไม่เห็นปองชัดเจนเลยแล้วก็ในละครเองก็ยังมีการพูดถึงว่าแบบโอเคปองเขา ป่วยจริงๆอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็หายไปเลยจนถึงตอนจบก็ไม่เห็นปองนะคราวนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีตัวแทนมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมองเห็นชัด นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมก็เลยถามว่าแบบเนี่ยตอนที่หกสิบเอ็ดช่วงปลายหกสิบสองจนถึงหกสิบสามจนจบเนี่ย ไม่เห็นปองมันเลยแบบมี question mark เยอะมากคนแต่ก็ไม่มีคำตอบไงคือเข้าไปดูใน Instagram ของน้องพิมพ์ อัญรสนะครับซึ่งแสดงเป็นปองมเหสีปองป้าปองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแต่ว่าเขาก็ช่วยโปรโมทละครพระสุธนมโนราอยู่นะครับอันนี้ส่วนตัวดินาดินคิดว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในลักษณะนี้นะอาจจะติดภารกิจ อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอาจจะไม่สามารถแบบ มาถ่ายละครได้จริงๆแบบคงแบบสุดๆและจำเป็นมากๆด้วยความที่ว่าอาจถ้ามองดูจริงๆอ่ะถ้าไม่สุดจริงๆอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่าตัวละครสิบสองตัวมันมองเห็นชัดและผู้ชมก็ถามถึงเยอะมากเห็นไหมเพราะว่าเขามองเห็นแล้วก็รู้รู้เลยว่าใครหายการที่ถามถึงดินว่าผู้ชมก็ละเอียดแล้วก็แบบมองดูมองดูแล้วว่าแบบเออหายไปจริงๆคิดถึง นะครับก็เลยมีการแบบถาม ดีมากๆเลย ส่วนเหตุผลที่แท้จริงอันนี้เราก็ไม่อาจรู้นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยตัวน้องเองก็ไม่ได้มาเปิดเผยแต่ดินก็เชื่อว่าน่าจะสุดจริงๆมีภารกิจจริงๆที่ทำให้เขาติดภารกิจไม่สามารถที่จะมาถ่ายละครต่อได้จริงๆแต่ว่าละครก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็คือการเล่าว่าปองเนี่ยป่วย ป่วยนะครับก็ดินดินเห็นว่าเขาเล่าเนี่ยประมาณสองรอบเลยนะรอบแรกคือก่อนจะเข้าไปในวังก็มีการบอกโอเคป่วยเหมือนแบบแต่ก็เริ่มดีขึ้นรอบสองตอนที่เผาเดินออกมาก็ยังพูดถึงแบบว่าโอเคคือเหมือนกับก็พูดในลักษณะที่ว่าเหมือนเขาป่วยก็คือไม่ได้แบบอยู่ๆหายแบบไม่มีที่มาที่ไปเขาก็ได้บอกแล้วนะครับแต่ส่วนจะหายไปไหนอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอาจจะมีการออกมาพูดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีก็คือเชื่ออย่างนั้นว่าติดภารกิจที่สำคัญจริงๆอ่ะอันนี้คือจบนะสำหรับปองหายไปไหนทีนี้หลังจากที่ละครจบนะครับนางสิบสองก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแสดงความรู้สึกนะครับก็ขอหยิบยกมาพูดบางคนนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มีการโพสต์ทุกคนด้วยนะอ่ะไปเริ่มที่น้องแพรวา ภัทรพรส่วนที่พักแสดงเป็นภัยพระมเหสีภัยนะครับนี่ก็เป็นภาพตอนสาวๆตอนอยู่ที่เมืองยักษ์นครทันตะวันนะครับตรงกลางก็คือพี่หนำเลียพุ่มกับน้องแพรวาบอกอย่างนี้ครับบอกว่านางสิบสองได้มาถึงตอนจบเป็นที่เรียบร้อยต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ที่มอบโอกาสคอยสั่งสอนฝึกอบรมแนะนำและพี่ทีมงานเบื้องหลังช่างแต่งหน้าทำผมแต่งตัวและเบื้องหลังทุกคนที่คอยเหนื่อยสู้ไปกับพวกนางสิบสองแพรวต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้แพรวได้เดินตามทำความฝันของแพรวให้เป็นจริงตลอดเวลาถ่ายทำแพรวมีความสุข มีความสุขมากนะครับแพรวต้องขอบคุณรุ่นพี่นักแสดงทุกๆคนที่คอยให้คำแนะนำเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกสุดท้ายต้องขอบคุณโอกาสและกำลังใจจากทางบ้านด้วยนะคะที่ติดตามมาถึงตอนจบขอบคุณค่ะนะแล้วก็ฝากติดตามเรื่องต่อไปของแพรวด้วยนะครับก็คือพระสุธนมโนรานะก็เป็นภาพนี้จริงๆมีภาพอื่นด้วยแล้วก็มีภาพคู่น้องบีทนะที่ให้ขึ้นโชว์ตะกี้ไปก็หลายคนก็เชียร์คู่นี้นะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกของน้องแพรวาแล้วก็เรื่องต่อไปไปเป็นพี่คนโตนะครับแก้วเกศินีนะในพระสุธนมโนราอันนี้ก็รอติดตามด้วยนะไปที่คนที่สอง แม่เผาครับแม่เผาน้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งนะครับก็โพสต์ภาพนี้นะเป็นภาพ นางสิบสองนะครับอยู่รวมกันครบเลยนะแล้วก็แบบ mini heart ด้วยนะ น้องปูเป้บอกว่านางสิบสองขอบพระคุณ คุณผู้ชมที่อยู่ติดตามกันจนละครจบนะคะขอบคุณคุณปู่หรั่งป้ากุ้งพี่หลอดพี่พินิจพี่หนำเลียบสำหรับโอกาสครั้งนี้และประสบการณ์ใหม่ๆมากมายที่หนูได้รับจากละครเรื่องนี้ขอบคุณทีมงานและนักแสดงสามเสียงที่น่ารักเหมือนเคย รักนะคะ สัปดาห์หน้าฝากติดตามพระสุธนมโนราเสนอเป็นตอนแรกนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของน้องปูเป้ เกศรินนะที่นำมา โพสต์เอาไว้นะครับน้องปูเป้นี่ก็ รอติดตามละคร หลังข่าวของเขานะครับเรื่อง ร้อยป่าแล้วก็คาถาสิงห์สองเรื่องเลยนะครับสองเรื่องเลย ไปที่คนไหนต่อดี น้องน้ำว้าถาปณีนะครับน้องน้ำว้าถาปณีบอกว่า อ่ะขอข้ามช็อตนี้ไปเลยนะ สัปดาห์นี้ก็อวสานแล้วช่องเจ็ดเลขสามสิบห้ามาลุ้นไปพร้อมพร้อมกัน ว่าจะลงเอยอย่างไรขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส ให้ว้าได้เล่นละครเรื่องนี้และจะพัฒนาฝีมือต่อไปในเรื่องหน้าและขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนที่ให้คำแนะนำตลอดระหว่างการถ่ายทำขอบคุณพี่ๆทีมงานที่อดหลับอดนอนเพื่อการถ่ายทำนี้ปิดกล้องอย่างสวยงามกับเรื่องนางสิบสองอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ นะครับอ่า ก็เป็นน้องน้ำว้าถาปณีนะครับไปที่ป้าผันกันบ้างป้าผันน้องนายชนุตรานะครับก็ได้ลงภาพเหมือนเผาเลยนะก็บอกว่าปิดกล้องแล้วนางสิบสองพระรถเมรีน้องนายขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบพระคุณคุณลุงหรั่งพี่หลอดคุณป้ากุ้งและ คุณแม่พินิจที่ให้โอกาสและคอยสนับสนุนหนูนะคะ ขอบพระคุณพี่เลียบผู้กำกับครูคนแรกที่คอยสอนให้คำแนะนำเอ็นดูหนูมาตลอดให้อิสระในการแสดงกับหนูมาเสมอขอบคุณนักแสดงทุกท่านทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนพวกเราเหนื่อยมาด้วยกัน แล้วก็ หามรุ่งหามค่ำอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวมากองทุกครั้งมีแต่เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะขอบคุณแฟนละครและแฟนคลับที่คอยติดตามและ support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสัญญาว่าเรื่องต่อไปจะตั้งใจเล่นและพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดค่ะรักนะคะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจ แฮชแท็ก ผันนะครับ มาต่อที่น้องปิ๊งจิดาภานะครับอ่าก็แสดงเป็นคล้ายก็โพสต์ภาพเดียวกันอีกแล้ว mini heart นะครับบอกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสคนคนหนึ่งได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันให้โอกาสคนคนนี้ได้เรียนรู้และพัฒนาจากจุดเริ่มต้นทำในสิ่งที่หลายๆคนมองว่าไม่ได้ให้เป็นคำว่าได้ บางคนอาจจะมองว่าโอกาสนี้มันไม่ได้มีค่ามากมายอะไรแต่สำหรับคนคนนี้แล้วมันมีค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งปวงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตขอบคุณนะคะที่มาเติมเต็มฝันในชีวิตของเด็กคนนี้ฝากไว้ด้วยกับละครเรื่องแรกปิ๊งจิดาภาคล้าย นะครับอ่ะก็เรื่องต่อไปนะครับก็ได้แสดงด้วยในพระสุธนมโนรานะครับก็อย่าลืมติดตามอันนี้เป็นนางสิบสองที่ออกมาเคลื่อนไหว นะครับคุณผู้ชมก็เออพออ่านแล้ว อย่างอย่างของผันเนี่ยเออเราเข้าใจเลยว่าคือเขาอยู่กองมาแบบนานนะเรื่องเนี้ย คือมันผูกพันมันสนุกอ่ะมัน มีเสียงหัวเราะรอยยิ้มอะไรต่างๆมันเหมือนเป็น family เดียวกันนะอ่านแล้วเราแบบสัมผัสได้ของทุกคนด้วยถึงความผูกพันของพวกเขาเองแล้วก็ ที่มีกับผู้ชมที่เขาส่งออกมานะครับอันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชมอยากพูดถึงพวกเขายังไงบ้างอันนี้เต็มที่เลยใต้คลิปนี้สำหรับทีมงานนักแสดงนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดกับละครนางสิบสองพระรถเมรีเพราะฉะนั้นไปที่ เมรีกันบ้างน้องพิ้งค์ กมลวรรณสัตรัตน์พยูนนะครับ เป็นนางเอกเรื่องแรกด้วยนะครับ ตอนแรกกระแสมาแบบนึง ไม่ชอบ อันนี้ว่ากันตรงไปตรงมานะครับ ไม่ชอบ ไม่เหมาะ เป็น feedback ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เรายังไม่ได้ดูเลยเราเห็นแค่ภาพวันที่มาบวงสรวง เรายังไม่เห็นน้องได้แสดงฝีมือเลยอะ แต่เมื่อ มาถึงตอนที่เมรีออกมาตั้งแต่ตอนแรกอะฉากแรกอะที่เขาปรากฏตัวขึ้นในตอนโตอะ โอ้โหคือ feedback ที่อันนี้ดินได้เห็นเองนะ คือมันเป็นบวกหมดเลยอะคือทุกคนแบบเทใจแล้วก็รักเมรี บทก็ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญเลยคือการแสดงของเขาฝีมือของเขาที่แสดงออกมา นั่นคือตัวน้องพิ้งค์ กมลวรรณเองที่ถ่ายทอดเมรีออกมาแล้วทำให้ผู้ชมเนี่ย รักเขา รักตัวละครตัวนี้รักนักแสดงคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ได้โพสต์ภาพนะตอนที่นอนตายสิ้นอยู่กับรถเสน เขียนข้อความว่าชาตินี้ไม่เป็นดั่งที่หวังพระรถเมรีเจอกันใหม่ชาติหน้าพระสุธนมโนราขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แค่นั้นเลย ไปที่รถเสนบ้างเนาะข้าวตู พลพจน์พูนนินนะครับเขียนบอกว่าเป็นภาพเดียวกันนะบอกว่าสั้นๆว่าจุดๆๆขอบคุณครับนะแล้วก็เขียนว่าพระรถนางสิบสองพระรถเมรี นะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นไปติดตามเขาทั้งสองคนได้นะครับที่พระสุธนมโนราสองคนนี้ก็เป็นนักแสดง ที่พิสูจน์ให้ผู้ชมได้เห็นละ นะครับในเรื่องของการแสดงว่าแบบโอเคเลย คือเท่าที่ดูเท่าที่ดูนะ ทุกคนแบบเทใจไปหมดเลยอะเออโดยเฉพาะตอนจบอะนางสิบสองพระรถเมรี นะ